ครั้งแรกเลยนะพี่น้อง
ครั้งไหนของปี
เอาแล้วเว้ยโอ้ย คักอยู่เนาะเพื่อหอดหน้านี่เต็มของเลยนี่ การเอาอืออาอยู่เลย โอ้ตัวไงนึงแม่งแน่ไอรอน โอ้
เออ
เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเขาเนาะพี่น้อง
เออ แอะสมกับเจ็บเนาะสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้พากันมาลงหวยแล้วพี่น้องงุ่มปลาอีกคือเก่าพี่น้องเลยงุ่มปลาลูกเนาะ จับเอาแบบมือเป่าเลยเนาะพี่น้อง
ถือไปพ่ายที่ดึงสองห้าฮะ
เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันว่าชีได้ลายอยู่เนาะ
เอาไปพ่ายไอ้คนดึงเขาฮะ เอา
เป็นไรเด้ตัวหนึ่งเนาะตัวเด็กแห่งมาน
โดดลงซื่อๆแล้วนี่มันหมุนมาเข่าสมมือซื่อๆแล้วนี่โอ้สมมือมันมานดิ สมมือมานมันสิได้ได้โพดได้เนี่ย
แล้ว ไล่อีกแล้วฮะ
มามามา
ลงลงไอรอน แกงเครื่องไปนั่น
ได้ซองเลยข้าวเดียวเนาะ
ใช่ฮะ ปลา
เอาใส่ของนะเหมือนจะเห็นเออทีมใส่ของ แต่รับร้อยเนาะยอมมันนี่เนาะ
เออเอาพุทธหาสิบตัวพอ
ร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
ปันกันปุณหาสิบโต
เอาเล่นบ้านเนาะ
อืมเห็นว่า
เออ เอาเบิ้งแข่งกัน มันนู่นกับมันนุ่มมาฉีดมัน
อู้ อู้มันเย็นอู้มันเย็นแต่ว่าเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเว้ย
ลงเลยลงไปยึดมันใช่มือแล้วเลย
เนาะ
มันสิตัว
โอ้ไล่ลอยแม่นแม่นก็มันมาเลย
ตายบ่
เออ มันยิ่งมากกับจับไหลเลย
ใช้เอามาเบิ้ง
ฮะ
ขึ้นมาเบิ้ง
มันสิยากยัง
ตา
ของขี่ๆเนาะ
มอร้อนได้หนึ่งโตบอสกุลได้สองเลยเฮ้ย
นี่กับเขา
อู้กบ นี่เบื่อ
นี่ทำฮะ
มันบ่มันมันจะเป็นถ้ำเนาะ
เฮาบ่ได้จัดสาอะไรพี่น้องเฮาบ่ได้ปล่อยเอาเฮางุ้มเอาเองแบบธรรมชาติเลยนี่
เอ้ยจะปลาดุกมาปล่อย
นี่เขาเขียนไว้ฮะนะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าปล่อยลงหรอครับว่ะบ่มีดอก
เนาะ
หานั้นนี่หูฮะ
นี่เหรอ
อู้
แล้วละอีละ
ได้ได้ มันเป็นตะกินอยู่วะเว้ย มันเป็นตะกิน
เอาไปผัดเผ็ดเนาะ
อืมผัดเผ็ดไปกะเพรา
โอ้ โอ้ไปซะโอ้ย เอาไปก่อนไปทางไหน
อืม
มันไปทาง
อยู่มาทางอีกวะ
เออ ได้ปะ
ได้แล้วเว้ย
ใส่อะไรละอีฮะ ก็คือสิมานแท้ๆเอาเลย เอาเลย มึงเนี่ย ข้าวเดียวนึง
ที่พันอะไรเลย
เออนี่นะหูนี่นี่นี่
เอ้ยเอ้ย
มันต้องโกไปเฮือน
เอาแหละ
ตึงโคอกปุ๊
มัน
มันสิบืนขึ้นไปวะ โอ้เมืองนั้นเนอะ
มันมีบางนั้นมันเป็นนะ
ฮะ
มันเป็นหา
อืม
โอ้ลายนี่โดนเหยียบอย่างนี้เว้ย สามปากลงอะไรอย่างนี้
ขึ้นมาเมือง อ่า เอา
เป็นตะกินอยู่วะ
ใช้เลยทำแถมไม่ใช่ ท่านเห็นผมจะโอ้โหเห็นเนี่ย
อืม
เอาเลยนะ
หันดิ
เอาด้วยเนาะ
หอยจืด
หอยก็เอา อันนี้แค่จ่อยแค่
ใช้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 
โอ้ โอ้ ปลาดุกมัน
ครั้งแรกเลยนะเนาะ
ข้างไหนของปี
เอาแล้วเว้ยโอ้ย คักอยู่เนาะเพื่อหอดหน้านี่เต็มของเลยนี่
เนาะ
เอาเอาเฮ้ย มีไฟย่อมไฟบาทนี่ เอาไฟสิมากว่ากันเอาอืออาอยู่เลย โอ้ตัวไงนึงแม่งแน่ไอ้รอน โอ้
เออ คักคักคัก
บักตามันเห็ดข้ามเรียวแล้วสัน
หอยยังบ่สิ
หอยสลี
หอยเชอรี่ บ่บ่เอาเด้อหอยเชอรี่ ไล่ปลาไล่ปลาพี่น้องให้มันเข่ามุนทำ มันเข่ามุนแล้วก็งมเอาวัด
โอ้ย จะเฉลยมันไหลกัน
ไปลุยไป
ลงลง
เรื่องเรื่องเรื่องก่อนใช่กูต้องก่อน
เอา
เลิกดื่มได้อยู่นี่
เลิกไปนี่นี่ตอนนี้หมดแล้วกัน หมดแล้วนะในขาดมันเสีย
เนี่ยลงลงนี่ทำนี่ โดดลงโดด
โอ้ยทำเป็น
ปีลงโดด
ต้นละหมดเลยเนี่ย
เอ้างอน
ต้องอยู่หัว
ลูกน้ำหัวบ่เปียกเขาเอิ้นเขาขี้ข้านแน่นอน
จะไปไกลแล้วลงฟูขึ้นมาตำหัว เอาแล้ว
โอ้ยหาเลย พักมือว่ะ
ปักเลย
ตัวไอ้ซ่าเอาเหรอ ดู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 
เอามือดูดเอามือดูดเอาปากดูด
ดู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 
ขึ้นได้บานพอแล้วบานนี้คือจะขึ้นได้นะ
ดูด
อย่าอยู่มาตี
บ่ไหลป่ะ
อ้าปักมือซ้ำ
เอามาสมืออันหนึ่งมั้ย เบิ่งสาย
บ่เจ็บหรอกซ้ำนี่โอ้เลือดออก
เจอละเจอละ
เพจจะได้คือว่าขั้นแบบ จับค่อยๆมันจะสิทธิ์หรอ
จับบ่ได้เฮ้ยก่อนนี่
มันแห่ดีปลาดุกอยู่นี่ อู้จังละบัดนี่ ทั้งนาวทั้งอัน
ไข่มาจาก
ลงไปงมไป
อะไร ห่าน
มันมีสมมือมันก็ม่วนแล้ว
สองตัวไปตัวหนึ่งกูอยาก
มันลายอยู่ป่ามัน
เอามาของมา กูอยากใส่หน้าของกระลุกมันค่อยเนี่ยตราแทบ
เหมือน
โอ้ส่วนนี้พ่อปนนะ
<laughs> งมงมงมจะมากระเซ้า จะต้มเปลือไว้ ไหนนะฮะ
จับกันค่อยๆก่อนอย่ามันเห็ดมือ
มันร้ายยังวะอยู่ใน
ค่อยๆเห็ดมืออย่านี่
เพราะว่าทำมันอันนี้
ทำมันงาม
ทำแบบทำง่ายๆนะมันจับยากนี่ มัน มีอะไรมันไป
นาน อู้สองเลยเฮ้ย
เอามาที่กูคุณป้าบ่ได้นี่ทีมลงนี่เนาะให้มึงจับเนาะ
เอาสิจิ้มลง
บ่นะ
จิ้มลงแห้งๆโอ้บ่ได้ดอกเนี่ยนี่ ก็จะมาจับเพื่อกันนะจะใส่ขาข่อย
น้ำแตกก้าวเลยเหมือนกันเลย
<laughs>
กี่เมือง
เห็นแต่หัว ไหนบ่บัดนี้เอาเบิ่ง
มาส่ง โอ้ยค่อยๆก่อนสองเอปล่อยซะตัวนึง
โอ้ หลายตัวอีดิ เอาบ่ได้
แม่นบ่
มันทำแบบมันมันอยู่ไหนนะ
นานเอาอีกเลยเฮ้ย
แล้วมึงมีศพมือ
มันแม่นนะ
มันปักกูซองหม่องไหนก็กูสิเจ็บ
อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่
ฮะ
มองเรียบ่ค่ะ
มันปักตะบิดมันซีตะบิดข่าวนี้ บัดซีซีดบัดนี่ข่าวนี้มัน บอลข่าวแบบซองหม่อง
ฟ้า อดเอาอดเอา
หลายป่านี่นี่
คลิปนี้หนึ่งหมื่นวิวเลย ได้อีกแล้วฮะ เอาเลยหนึ่งสองสามนาน โอ้ยอายแล้วเบาร้อนนี่
เขาไปเลยปล่อยไว้เลย
ดึงเขาเลยที่หืออันนี้
ไปเลยปล่อยลงไหนนี่มาล่ะ มาลงไปปล่อยไหน แล้วหัวตามเพื่อ
ได้บ่ บ่ได้
เครียดเอาแต่อยู่แถวนี้มันก็สมควรนะ
โอ้ได้ละ มาเรื่อยๆมาร้อนเท่าไหร่พ่อตัวได้นี่ ใส่มาร้อนเท่าไหร่พ่อโตนะฮะ น่า ไปเสื้อคนอยู่
กูบอกว่าทงมือไงกูทงมือกูหนึ่ง
เออ
อานะไปเอาอยู่ใน
อยู่ใส่
ในค้างเหือนนะค้างเสียง
โอ้
พวกไก่โพด
ค่อยเรื่อยค่อยเดียว
ไล่ได้นี่นี่จะเบิ่งนี่
ข้าปฏิห้าหวังจะดี
ที่มันไข่ขึ้นเลยนี่
บ่ถึง บ่ถึงสิบนาทีสามพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปาโท
ได้ป่ะพี่น้อง ถ้าว่า มันบ่ปักมือ
ได้แล้วฮะ
แต่นี่ว่าค่อยๆเฮ็ดเด้อดอกมันเฮ็ดมือเด้อ
หมดสองเอาลงไปดิไอ้ก่อนลงไป ไปสิมากว่ากัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดิตัวนี้
ขึ้นมาตี ระหว่างเบาร้อนกับเบาสากลไพสิมาน มันประมาณนะ น่ะค่อยเสื้อเพิ่นอยู่
หางเลือดจุก
โอ้ พอได้แต่ชุดมันแต่กันมัน
บ่กล้า
อืม มึงที่นี่เหาะมัน
เอาสมือเขาซะอีตนดาว
ทุยกูเลยได้บัดนี้
มึงยังมาสุยกูที่เลิกบ่เลิก เออ
หนาวกับพ่อหนาว
กันไหนเนี่ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ลง
ใส่ว่าเสียน
มันสิลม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 
ใส่ว่าเสียนเออมึงมือฮะ
หมอมีนะ
เจอแล้วเจอกูแล้ว เปลี่ยนขึ้นแล้วขึ้นเลยบัดนี้
หมอนะตัวมือมันขาด
เออ
อ้าวมันเบิดนี่ นี่นะเอาอยู่นี่เวลา ตัวมือมันขาดหากว่าเจ็บหรอกมันปวด
มันก็ปวดมับๆนี่ก็มันนี่
เพ่นนะเฮ้ย
กูยังสองหู
มานบ่
ว่าใส่สมอนะมันก็บริยะนะบัดนี้
โอ้
หมอนั่นเจ็บเลยเลย
บ่เจ็บ
ฮะ
มันเจ้าเลยเว้ยกูดูกูดูเดือนออก
ใช่หรอวะ กูก็ยังปวดมุบๆอยู่แหละ
มึงบ่รู้ดอก ไงลงมา
มันเอามีสมอมันจับมันก็มัน
มันบ่เนือง
ดีด เออ อันนั้น บริสุทธิ์
มันเข่าเนาะคันกวนนี่เนาะ
โอ้ กวนทะเลเขา นี่บ่ทันได้สุดหมองเอาซื่อ
มานได้ฮะ
เบิดทำแล้วเบิดทำแล้ว บอลเนี่ย
<laughs> โอ้โห แต่ข้าได้สมมือมานี่มานเป็นมานเนาะ
โอ้ย กวนมันนี่ก่อน อะไรมันเขาทำ ทำเลิกเบิด
ปฏิลงที่วันนี้
ยก
บ่หาดอกบ่มีสมมือ
โอ้
แน่บอกบอก
มันเนืองถ้ามีสมมือนั่นเนือง ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ใช้สมมือนี่มานเนาะ
บ่มันจับง่าย มันบ่มื่นเลย แทนที่จะพิมพ์แบบเป็นหยังแบบ ว่าเป็นอาชีพนะก็ยังบ่ซื้อมาใส่
อืม โอ้ แต่ว่ารอนี่คือเห็ดคักเถอะเฮ้ย อู้แต่ข้าปักมือมานี่มานเดี๋ยวได้นี่ หันปักเอวจากบาทมองหนึ่งบาทหนึ่ง
น่าเลิกมันน่ะเนอะเนาะ
ฮะ
ไอ้
ตอนเฮาตอนเฮามาเนาะคุณเนาะ ตอนเฮามา
หัวหน้าเข้าขึ้นมาอีกสูงซื่อ
เอ้า ซ้ำนี่เลย
เออเลิกทำไม มันจะเจ็บปะทู
ไปเฮ้ยมองอยู่นี่บ่
ตีตีกู นี่นะ
เอาเบิ่งลองเบิ่ง
อยู่ในน้ำมันมีปลาไปเลยเอาเปลี่ยนมาเองมามากล่องมา
<laughs> บาบ
โอ้โห
มองนี่ โอ
ตัวให้ญ่เลยนะ
โอ้ตัวง่ายเติบเลย
ไงวะ
ใหญ่ทุ่ง
ใส่หลายๆเลยพวกกินหมด
ประมาณสิบสามตัว
อู้หลายๆเต็ม อุ้ยแล้วชุดนี่ก็พ่อเอาซ้ำกิน
อืม
หนาวเลย เจ็บมือเนี่ย
อันนี้นี่สุดเลยนี่บ่อยากโซ่สเต็ปนี่บ่
บ่ ซบมือเลยคอยมันเยื้องมันมีซบมือ
โอ้
เนี่ยกูมันยัง
<laughs> ใส่เอาโซ่เบิ่ง
มันหมุนดะ
มุนดา
ก็รู้ครับมัน
มันหมุนตรงๆเลย
บ่จกเอาเลย
แต่น้ำมันบ่ทัน
มึงบ่ยักมึงนะ
ถือปักพุทธบาทซอยนอกเพิ่น
หนาวมันหนาว
ตอนมันถึงพักเสียงหลังหมดจ้ะ
เดี๋ยวนี้มิดอ่ะ
มีแล้ว
ครับเอาครับเอา
มีแต่หายใจคือฮาคือฮาสำนักพ่ออันนี้ฟังอันนี้บ่ได้เอาบ่
พอแล้ว
พอแล้วเอาสัมพอกินเอง
อืมพ่อกับพ่อ
หนาจิตโตบ่ได้เลยแหละ
หนาจืดวะเนี่ยนี่พวกกูนี่
อีปีนเห็ดกูเลย
พอแล้วพอแล้ว อู้ยเจ็บมือเดียว
ให้เอาโซ่เบิ่งไปทำไรล่ะ
โอ้
โอ้มือจนไข่เนาะตัดหญ้าบ่ได้ยังบ่แดงนี่
กินไข่
พอกินอยู่บ่
อืมพอกินอยู่ นี่ ข้าวเดียวเนาะ
ตา
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ไปขึ้น
ถือว่าเก่งเติบเนาะ
คนเฮา
อาบน้ำกัน
จับปลาอยู่น่ะ
เด้ฟังนั่นบ่เอาอีกบ่หน่อยหนึง
บ่บ่เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเขาเนาะพี่น้อง เออ แอะสมกับเจ็บเนาะ
ให้เจ็บ
เจ็บเบิดสองคนเนาะ ปลาลูกเข็ดพี่น้องเอ้ย
บ่ยากบ่บัดนี้บ่ข้างล่ะ
ไม่ได้เติบเนาะประมาณสิบปลายสาวได้นะ
การปัญหาที่
ปลาดุก อันนั้นมาว่าเอาเสียเอาผลหาสิบหาสิบ
ปักมือขึ้นเด้อเนาะพุ่นน่ะเนาะ
เจ็บมือก่อน
สบายดีพี่น้อง
อ๋อก็สิสบายดี นี่ก็คือ หน้าเขาเนาะพี่น้องเขาสี เตรียมโตลงหน้าแสงเนาะ
ให้ละ ปักมือให้ละ
ตัดหญ้าตัดโยงพี่น้องเอ้ยออกมาตัดหญ้าตัดโยงเนาะที่แปลนมาได้ แปลนมาได้ งัวกับท่านปล่อยพี่น้องสิปล่อยมาได้อีกแล้ว
เขาบ่ได้มามื้อแรกครับวะ
มาแรกเจ้าเป็นปล่อยปล่อย
บ่
พอแล้วพอแล้วดิ้งดิ้ง
จริงหน่อย
เขาว่าบ่ได้มามื้อแรก
มา ตัดหญ้าเลย ยังเบื้องนี่ยังหกอยู่เนาะ
ไปใช้ตัวใหญ่บ่งัวอย่างตัวใหญ่ๆฮะ
อยู่เกาะกู
โอ้ย โอ้ย
ไข่ได้มึงคนมึงนี่ ไข่ด้วย
ขวดที่
ใช่ไปจี้ไหมหนัง
ขวดที่เลย
เออเนาะ
ถ้ามันใครกับขวดที่
อ้าปวดมับๆเลยวะ
นางรอทาคนมึงเนี่ย กินมันอิ่มมันของกู ใหญ่โพด
หนังขวาย
บ่พามันเบิดกินแต่มันนะเว้ย
บรรยากาศดีร้อนอยู่นะยามแดง
เย็นเนาะ
พออยู่ ยามฝนบ่เป็นตาอยู่
เปื่อน
มันเปื้อนมันเปื้อปะนะเฮาฝากกันมานอนเนาะ ไผก็บ่มี
บ้านน้องมานอน <laughs> นอนอยู่คอกงัวผู้
เป็นว่าเออ
ไฟก็ต่อมาเรียบร้อยมันมัดบางนี่ บางอย่าง
ไปเบิ่งคลิปเอาเองพุ่นแหละ
สีเมื่อเฮ็ดกินเพชรนะพี่น้องพอดีได้เนี่ยแนวกินเพชร เจ็บมือพี่น้องเอ้ย
เบิ่งต่อได้คลิปเอาเอง
เจ็บแห้ง วันนี้สิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเบิ่งดอกคลิปบาเอครับ คลิปบ่เป็นตะเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะพอกันอีพีหน้า